เอาแล้วผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Cookie Run ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมารีวิวคุกกี้รส จอมโจรคุณธรรมนะผมโอเคซึ่งคุกกี้ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะ <laughs> ถ้าเป็นของเซิร์ฟ คาคาโอะนะครับผมก็ จะมานานแล้วนะผมก็จะเป็นคุกกี้ตัวที่22นะครับผม แต่ว่าของไลน์ ยังไม่เคยปล่อยตัวนี้ออกมานะผมแต่ว่า เมื่อวานก็เพิ่งปล่อยมานะผมของวันศุกร์ที่11นะครับผม โอเค แล้วก็เพชรของมันก็จะเป็นสายลมนะผม ซึ่งความสามารถก็ค่อนข้างโอเคนะผมซึ่ง จะเป็น เพิ่มคะแนนเยลลี่ 30% เฉพาะเพชรเก็บนะครับผมเฉพาะไอ้คุกกี้ตัวนี้เก็บนะครับผมเอ้ยไม่ใช่คุกกี้ดิครับเป็นเพชรนะครับผมโอเคพูดผิด โอเคครับแล้วก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะผม booster อะไรก็ไม่ต้องใช้นะผม คือรีวิวคร่าวๆก่อนนะผม โอเค เพื่อคุกกี้ เพื่อคุกกี้วิ่งสิ โอเคนะผม ใช่ครับผมแล้วก็ ภารกิจลุยแหลกนะผมเพิ่งมาเมื่อวานนะผมเป็นภารกิจ ที่ไม่มีวันหมดนะผมแต่จริงๆแล้วก็มีวันหมดแล้วครับผมแต่ว่า ลิ้นก็พันกันบ่อยเหลือเกินนะครับผม ก็ ไอ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ <laughs> ลืมเลยนะผม ใช่ ภารกิจลุยแหลกนะผม มันบอกว่าไม่มีวันหมดนะผมแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีวันหมดนะผมแต่ว่า จริงๆแล้วอะครับมันก็แค่ มีภารกิจเยอะเฉยๆนะผม เมื่อกี้ชนไปแล้วนะผมไม่ทันไรนะครับ เนื่องจากไอ้คุกกี้เนี่ยนะครับผมก็ เมื่อเวลาเรากระโดดสูงๆนะผมแล้วเรากดสไลด์เนี่ย มันก็จะลงมาอย่างนี้เลยนะผม อย่างนี้ครับมันก็จะมีโอกาสชนนะผมซึ่ง เราก็ต้องคอยกะระยะแล้วก็คอยระวังด้วยนะผม ส่วนเพชรของมันเนี่ยก็จะคอยเก็บเยลลี่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผม แล้วก็จะเพิ่มคะแนนด้วยนะผมตาม ที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับผม โอเค กล่องเงินนะครับเก็บ ทุกอย่างมีค่าหมดนะครับผม แม้กระทั่งเวลา1วิก็ยังมีค่านะครับ โอเค เก็บเยลลี่ตัวอักษรนี่ยังไม่ครบนะครับ ก็ได้100ก็จะได้รางวัล ตามกันไปเลยนะครับผม โอเค ใช่แล้วครับผมแล้วก็ คุกกี้ตัวนี้มีความสามารถเหมือนคุกกี้โจรสลัดด้วยนะครับผมก็คือ เมื่อเวลาเราตายแล้วมันก็จะกลายเป็นผีนะผมเป็นวิญญาณเลยนะผมเป็นสายลมนะกลับเป็นสายลมนะแต่แบบ ก็คือไอ้ คุกกี้จอมโจรคุณธรรมเนี่ย วิญญาณมันคือสายลมอะไรประมาณนี้นะผม โอเค มาถึงเนินเขาแล้วนะผม อีก18ตัวนะผมก็จะครบแล้วนะผมไอเยลลี่ตัวอักษรนะครับ ครบแล้วนะครับผม อย่างง่ายดายเลยนะครับจริงๆเราใช้ถั่วลันเตาก็ได้เลยนะครับผม นะครับผมเดี๋ยว โอ้ โดน โชว์ซะอย่างเยอะเลยนะผมก็คือ กดกระโดดแล้วกดสไลด์กดกระโดดกดสไลด์นะผม โอเค ก็คะแนนของคุกกี้ตัวนี้มันไม่เหมาะสำหรับการทำคะแนนเลยนะครับผมแต่ว่า เพชรของมันเหมาะสำหรับการทำคะแนนนะผม ซึ่งผมเคย ลองเอามาลอง test แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะผมก็คือเราเอาไอ้คุกกี้ตัวนี้กับเพชรของมันนะครับผมไป ลองทำคะแนนดูนะผมแต่ว่า ปรากฏออกมาแล้วแผนการทดลองการทำคะแนนนะครับผมก็คือ ไม่ถึง100 ล้านนะผม ก็โอเคอยู่นะผม ผัดแรกก็จะประมาณ 60-70 ล้านนะผมยังโอเคอยู่นะผม ก็ที่ผมลอง test ดูแบบไม่ได้ถ่ายคลิปอันนั้นนะผมก็ จบผัดแรกก็ได้แค่40 กว่าล้านเองนะผมซึ่งผมชนไป 2-3 ทีนะผม แต่ถ้าไม่ชนเลยน่าจะประมาณ เกือบ50 ล้านนะผมก็ถือว่าโอเคนะผม ก็คุกกี้นี้เอามา combo กับเพชรของมันเฉยๆนะผมสำหรับการเพิ่มคะแนนของเพชรในการเก็บเยลลี่นะครับ เดี๋ยวผมจะชนให้ตายเลยนะผมเพื่อที่จะได้เห็นความสามารถของมันนะผม จะชนให้ตายๆเลยนะผม ทรมานคุกกี้หน่อยนะผม นี่ถ้าผมไม่เป็นคุกกี้เนี่ยรับรองคงเจ็บแน่นอนนะผม เจ็บ ทำไมคนเล่นถึงทำกับกูอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ชนนะผมชนแหลกเลยนะครับ โอเค กูกลายเป็นสายลมแล้วไปกับสายลมโอเค ไม่รู้พูดอะไรนะครับผม ไปกับสายลม เก็บกระโดดกระโดดนะผมมันกระโดดได้ทั้งหมด10 step นะผมเหมือน เอานินจากับ โจรสลัดมารวมร่างกันเลยนะผมเหมือนฟิวชั่นกันนะผม โอเค เก็บกล่องทองนะผม กล่องทองกล่องทอง จะตายแล้วนะผม โอเคเข้าบ้านเฮียกันแล้วครับ ตายครับตายเรียบร้อยนะผม โอเคนะผม แล้วก็ ยังมีภารกิจคุกกี้เหมือนเดิมเลยนะผม แต่ว่าจะแจกเฉพาะคริสตัลเท่านั้นนะครับผมนี่ครับ ตามนี้เลยนะผม โอเค ก่อนไปนะผมขอส่วนสมบัติสัก1ชุดเลยนะผม1ชุดใหญ่ๆเลยนะครับ ไปเลย ได้ของดีชิ้นหนึ่งนะผม มีครัวซองด้วยก็ยังโอเคนะผม โอเคครับเพชรหมดครับ เหลือแค่21เอง โอเคครัวซองนี่มี3ชิ้นแล้วนะผม มีชิ้นหนึ่งติดวิงนะครับ ของผมนี่ดาบ อันนี้อันเก่านะผมดาบคริสตัลศักดิ์สิทธิ์แห่งหัวใจนะผม
What?
แห่งดวงใจไม่ได้หัวใจ รีบอ่านเกินไปก็อย่างนี้แหละผม โอเค ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปอัปเกรดทีหลังนะผม โอเคผมก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะผม